ที่แม่จะเพิ่มคือว่า ทุกอย่างทรัพย์สินเงินทองครอบครัว เอ่อสถานการณ์บ้านช่องที่หนูเอ่ยถึงบ้านช่องก็ราคาเป็นเป็นไม่รู้กี่ล้านเงี้ยสร้างไว้แล้วก็ทรัพย์สินเงินทองที่เป็นเป็นมีค่ามีค่าของความเป็นเงินน่ะเนาะทรัพย์พวกนี้มันจะตีตีราคาค่าของเงินที่สร้างไว้ทั้งหมดเนี่ยเออ แล้วทีนี้จะให้วางเนี่ยจะวางอย่างไร ผู้ถามถามแบบนี้ วิธีวางทำไมถึงจะวางได้ ในเมื่อทรัพย์นี้มันเป็นของที่ ปกติจะได้มาแล้วก็เก็บไว้ อืมเป็นตัวเองก็ก็อยากภาวนาแล้วถ้าตัวเองจะไปอ่ะ แล้วไปจากสิ่งเนี้ยต้องรู้อยู่ว่าสมบัติเนี้ยหาไว้เนี่ยมันมีค่ามหาศาล แล้วแล้ววิธีวิธีวางมันไม่ไม่ยินดีในมัน ไม่ให้ใจไปเกาะเกาะมันเนี่ยวางยังไง แม่แม่ช่วยแปลคำถามเฉยๆดินี่ เออเพราะว่าให้มันสนิทสนิทเฉยๆแม่ช่วยแปลคำถามแม่แม่เข้าใจไหมทีนี้นะ จ้ะ โอเคไหม อ่า อ่าตามหลักความจริงแล้วนะ เราเราก็ต้องบอกเอาปัญญาทั้งนั้นค่ะทุกอย่างถ้าไม่เอาสติปัญญามาสอนมันมันวางไม่ได้ จ้า อบมันบอกมันบอกมันทุกกรณีเลยเอาสมมติว่าบ้านกับสมบัตินี่แหละกับทองข้าวของเงินทองที่มีราคานี่แหละเราก็ต้องบอกมันจ้ะว่า ถ้าถ้าแกไม่ตาย เอาเลยแกยึดเลย อ่ะยึดเลยของเนี่ยแต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยแกตายแกตายแน่ๆล้านเปอร์เซ็นต์ ในโลกใบนี้ไม่มีใครไม่ตายเพราะฉะนั้นนี่เวลานี้แกกำลังจะหาทางไม่ตายนะคือถ้าแกปฏิบัติไปแกปล่อยวางไม่เอาอะไรเลยเนี่ยมันมีมีทางรอดไม่ตายทำไมถึงไม่ตายก็พระพุทธเจ้า ไม่ตายก็หมายถึงว่าไม่เกิดอีกแล้วพ้นทุกข์เข้าสู่นิพพานยังไงเล่าถ้าวางได้ไม่ตายจ้าถ้าวางไม่ได้ตาย จ้าเพราะนั้นแล้วกำลังปฏิบัติอยู่เนี่ยเป็นนักบวชอยู่เนี่ยเป็นผู้เดินเดินปัญญาอยู่เนี่ยเพื่อหันทางเพื่อออกจากพ้นทุกข์พ้นทุกข์ก็หมายถึงพ้นตายอ่ะเพราะนั้น การวางทรัพย์สินเงินทอง ก็ต้องสอนเขาจ้ะว่าขนาดของนอกกายเองวางไม่ได้ นะ เองวางของนอกกายไม่ได้แล้วเองจะวางร่างกายเองได้ไงฮะอย่าแจ้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ <laughs> เออ นี่นี่ขนาดของนอกกายนะทรัพย์สินเงินทองลูกหลานเหลนหลนสมบัติที่มึงหาไว้เป็นล้านล้านไม่รู้กี่ล้านก็แล้วแต่เอา สำหรับสำหรับมึงมีเงินล้านสองล้านมึงก็เยอะแล้วนะมึงวางของข้างนอกไม่ได้แล้วมึงจะมาวางร่างกายได้ไงก็มึงไม่อยากเกิดใช่ไหมมึงอยากพ้นทุกข์มึงอยากบรรลุธรรมใช่ไหมมึงอยากรู้ธรรมใช่ไหมมึงอยากมึงอยากเอ่อเข้าใจในพระธรรมคำสอนใช่ไหมมึงไม่อยากเกิดอยากเจ็บตายอีกแล้วใช่ไหมที่มึงอุตส่าห์สละสละทางโลกเข้าสู่ทางธรรมอ่ะนึกมึงต้องการอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมึงมึงแล้วมึงยังไปห่วงสมบัติได้ไงนี่แหละวิธีวางมัน ทุกอย่างสอนมันแบบนี้ค่ะ ถ้ามึงยังห่วงอยู่ของข้างนอกมึงยังห่วงแล้วมึงจะวางกายเมื่อท่านสอนให้วางกายอ่ะ ท่านสอนให้วางแม้แต่ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟที่มึงอยู่ในเนี้ย ที่จิตที่มึงอยู่ในธาตุสี่ดินน้ำลมไฟท่านยังให้วางเลยอ่ะ สุดท้ายท่านยังให้วางตัวมึงอีกด้วยอ่ะ แล้วทีนี้มึงข้างนอกมึงยังไม่วางแล้วมึงจะถึงมึงมึงก็ต้องกลัวแล้วมึงก็เกิดแก่เจ็บตายอยู่นั่นละเว้ย อย่างเงี้ยบอกกับมันอย่างเงี้ยค่ะสรุปแล้วเอาปัญญามาสอน สอนขั้นนี้มันมัน มันถึงจะเสร็จไม่งั้นจะไม่เสร็จค่ะ มีแต่บอกว่าเออถ้ามันของยังไงก็มันเอาไปไม่ได้ถ้าถ้าถ้าเทศสอนคำว่าเอาไปไม่ได้มันมันเอาไปกับเราไม่ได้ของพวกนี้มันตามไปเราไม่ได้ไม่มีใครเอาไปได้มันก็ไม่จบนะ มันไม่จบค่ะ แม่ว่าไม่จบแม่ก็ต้องเอาแบบนี้ค่ะเพราะจิตมัน จิตมันดื้อจิตมันด้านจิตมัน สกเออมันมันมัน มัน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 เลวทรามดีไหม <laughs> มันติดมันติดสมบัติมันติดของของโลก ก็ต้องเอาแบบนี้แหละเอาถ้ามึงไม่ตายมึงมึงอยู่เลย ทีนี้มึงมึงตายเลยสิแต่มึงตายไม่จริงมึงมาเกิดละสิทีนี้มึงตายไม่จริงอีกด้วยมึงมาเกิดแต่ทีนี้ที่ที่มึงกำลังออกมาบวชออกมาปฏิบัติอยู่นี่นะยายแจ้นะมึงก็ต้องการไม่เกิดไม่แก่ไม่เกิดไม่ตายใช่ไหมมึงทำได้ด้วยนะแต่มึงต้องแต่มึงต้องทำตามคำสอนข้อเว้นข้อวัดข้อปฏิบัติทุกกรณีนะโว้ย อย่างนี้นะแล้วอันนี้มึงยังห่วงอย่างนี้มึงก็ต้องเฮ้ย ของข้างนอกยังวางไม่ได้ แล้วแล้วท่านบอกให้วางกายมันจะวางได้ไหมเนี่ย วางกายที่พอท่านให้วางจิตอีกวางใจอีกวาง โลภโกรธหลงวางอารมณ์อีกวางทิฏฐิมานะอัตตาตัวตนอีกวางสิ่งที่ใจมันเป็น ธรรมชาติธรรมชาติที่ทำที่มันเคยมาตั้งแต่ตั้งแต่ยังไม่พบพระธรรมอ่ะไม่พบพระสัทธรรมสอนอ่ะตั้งแต่ไม่ตั้งใจที่จะออกจากโลกใบนี้มันยังมันมันก็ยังเป็นยังไงอ่ะถ้าถ้ายังมันยังอยู่แล้วมันจะไปได้ยังไงอ่ะเออเพราะฉะนั้นพวกนี้ต้องไม่ให้อยู่ทั้งนั้นวางให้หมดวางเราอยู่วางเลยวางเลยตัดว่าวางเฉยอืมอืมพอพอมันพอมันเกิดบ้างเกิดบ้างเอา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 อะไรอ่ะ เอาตั้งใจตั้งใจอ่ะให้ให้ถ้าวางมันคือวางเข้าใจมันคือวาง อืมบอกให้วางเฉยๆโดยไม่เอาสติปัญญามาสอนมันมันไม่วางหรอกเพราะอะไรเพราะมันไม่กลัว ใจกับจิตไม่กลัว แต่ถ้าสอนสอนมันเนี่ยต้องต้องนึกภาพให้มันเห็นด้วยต้องกำหนดเรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องตายอะไรเรื่องเกิดแก่เจ็บตายให้มันเห็นด้วยแล้วไปหาภาพเกิดแก่เจ็บตายพ่อแม่ปู่ย่าตายายมากำหนดให้มันเห็นด้วยแล้วกำหนดสังขารให้มันเห็นว่าเปลี่ยนไปจริงๆเป็นอนิจจังจริงๆแปรสภาพจริงตายจริงๆมึงไม่มีทางหรอกที่มึงจะเป็นอมตะ มนุษย์เป็นอมตะไม่มีหรอกโว้ย แล้วทีนี้มึงเอามึงยังจะมาห่วงเหรอมึงมึงเอาของพวกนี้มันพามึงเข้านิพพานเหรอของพวกนี้แหละเป็นตัวมัดมึงแหละมึงรู้ตัวมั้งไหม พวกนี้เป็นเครื่องมัดเครื่องพันธนาการโซ่ทองโซ่อะไรที่ในโลกใบนี้ที่มันหนามือหนาเท่าอะไรมันยังทำลายได้แต่ไอ้ไอ้มึงไม่วางเนี่ยมันมัดมึงได้สบายไม่ไม่ต้องมีไม่ต้องเป็นรูปธรรมหรอกแต่แค่ใจมึงไม่วางเท่านั้นแหละ มันก็มัดมึงสนิทแนบ จ้า วัสดุสิ่งของกุญจงกุญแจใส่ข้อมือข้อเท้าถูกถูกมัดไว้เนี่ยมันยังแก้ไขได้นะโว้ยเออแต่ว่าใจมึงไม่วางสิมึงก็ต้องอยู่ในโลกนี้ต่อไปท่านสอนให้วางตอนนี้คือสรุปแล้วก็อบรมมันนั่นแหละเอาว่าวิธีวางวางยังไงก็อบรมมันนั่นแหละว่าถ้าถ้าเองวางสิ่งพวกนี้ไม่ได้แล้วเองก็จะไปเองจะไปวางร่างกายได้ไงท่านให้วางร่างกายจ้ะวางก็ไม่ใช่ว่าทำร้ายแม้วางแค่แต่ว่าเตรียมไม่งั้นท่านจะบอกเลยว่าให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจเข้าออก สอนอย่างนี้เลยนะ ทุกลมหายใจเข้าออกพระพระอานนท์คิดถึงวันความตายวันละร้อยหนท่านจะบอกอานนท์เธอเธออันประมาทนะน่ะ ท่านบอกท่านท่านถามว่าอานนท์คิดถึงวันตายวันละกี่ครั้ง เท่าไหร่คิดถึงวันตายละวันวันละเท่าไหร่ท่านบอกวันละร้อยครั้งพระเจ้าค่ะเฮ้ย เธอยังประมาทนั่นน่ะ เห็นไหมคิดคิดถึงความตายเอามาเอามาปล่อยวาง ร้อยครั้งพระพุทธเจ้ายังว่ายังยังบอกว่าประมาทแล้วพวกเรานักปฏิบัตินึกถึงความตายสิ จะนึกความตายหยุดได้ทุกกรณีเลยอยากอยากจะยึดอะไรอยากจะติดอะไรอยาก อยากจะอยู่กับสิ่งไหน อยากจะยึดอะไรไว้อยากจะไปเกาะอะไรไว้เป็นเครื่องผูกแล้วเนี่ยมันมันทลายหมดเลยเพราะถ้าเพราะท่านนึกถึงความตาย อ่ะเพราะว่า มันของกับมันสิ่งของกับมนุษย์มันเป็นของไว้ใช้ตอนร่างกายนี่หว่าตอนจิตไปมันไม่ได้ใช้พวกนี้นะจิตไปมันจะใช้บุญนะ อ่าทีนี้สมมติถ้าไม่ใช่นักปฏิบัติจิตใช้แต่บุญนะจ้าแต่ตอนอยู่ในโลกเนี่ยใช้ของร่างกายอยู่นั่นแหละที่อยู่อาศัยนั่นแหละนั่นแหละบ้านช่องเข้าของเงินทองเราใช้นั่นมันร่างกายมันใช้ แต่ว่าจิตจิตออกจากร่างไม่ได้ใช้ของพวกนี้เลยใช้แต่บุญ แล้วก็แล้วก็บารมีที่สร้างไว้ไปตามภพภูมิเพราะนั้นแต่เราเอาปฏิบัติขั้นออกจากโลกไปนี้เพราะนั้นก็วางแค่นี้วางไม่ได้เองก็ไม่ต้องไปภาวนาหรอกเองกลับไปอยู่โลกภายนอกซะนะอย่าแจ้นะทำนองนี้นะจ๊ะวันนี้สรุปแล้วสอนนะถ้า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 รวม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 เอ่อสั้นๆก็ถามว่าวางไงก็สอนค่ะเอาสติปัญญามาสอนใจสอนจิต ให้รู้ว่า ถ้ายึดสิ่งนี้อยู่ ยึดสิ่งของข้างนอกอยู่ มันก็ไปไม่มันก็มันก็ที่ที่ปฏิบัติอยู่ก็ไร้ค่าที่ปฏิบัติอยู่ก็ไม่ได้ประโยชน์เลยที่ปฏิบัติอยู่น่าละอายน่าละอายน่าน่าละอายน่าน่าสมเพชใจจิตที่ที่ยังเสียรู้ธรรมชาติ น่าอายมากๆอายธรรมชาติธรรมชาติมันมันมันแค่ว่าเอาของมาล่อเองเองก็เองก็ไปห่วงมันเพราะเองห่วงมันเองก็ไปไม่ได้สิ ทำไมไม่นึกถึงพุทธองค์ล่ะพระองค์มีเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเศรษฐีเศรษฐีของเศรษฐีไม่รู้จะเอาอะไรมาพูดพระองค์ยังไม่มีสักบาทพระองค์ยังวางขนาดนั้นเลยค่ะ วางพระนางพิมพาท่านยังบอกท่านจะกลับมาหานะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาก่อนว่าไม่ไม่แก่ไม่ตายมีไหมเดี๋ยวก็จะกลับมาหาพอท่านรู้ความจริงแล้วท่านกลับมาหาเหมือนกันแต่กลับมาหาบอกบอกความจริงอ่ะบอกพ่อบอกบอกพระพระญาติทุกคนจนออกบวชไม่รู้เท่าไหร่นะเออพระเสด็จพ่อก็เป็นพระถึงพระอนาคาเสด็จพ่อก็สำเร็จมรรคผลนิพพานก็ท่านก็เอาจนสำเอาจนสำเร็จเข้าใจอ่ะ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เออ บารมีบารมีของการได้ให้กำเนิดผมพระพุทธองค์นั่นแหละอืมไม่ใช่ธรรมดานี่ ท่านก็ยังไม่เสียดายตำแหน่ง จะใหญ่ขนาดไหนจะได้ครองทวีปทั้งสี่พระองค์ก็ยังไม่เสียดายนะนับภาษาอะไรมึงจะมาห่วงบ้านห่วงช่องห่วงของพวกนี้แล้วแล้วมึงจะแล้วมึงจะทุกทุกสุขสุข แล้วเผลอๆมึงทำพลาดพลั้งเพียงพับไปมึงทำผิดปุ๊บปั๊บมึงไปนรกแล้วโว้ย นรกมีต้อนรับคนผิดนะโว้ยอย่างนี้นะ ถ้าถามว่า ถ้าสั้นๆก็อย่างที่บอกวนนะเนี่ยวนจ้ะ อืม ท่านให้วางวางเหมือนกับว่าเอาแค่อาศัยก็แล้วก็อันนี้ถ้าเป็นห่วงว่าเป็นของมีค่าตรงเอาลูกหลานไงจ้ะถ้างั้นเขาสั่งไว้สิไม่งั้นเขาจะมีพินัยกรรมทำไมล่ะก็เขียนพินัยกรรมสิ อืม พินัยกรรมอันนี้นี่นี่อืมพอฉันตายแล้วทำงี้งี้เนี่ยจ้า พินัยกรรมอ่ะพอดีเลยอ่ะโลกปัจจุบันนี้เขาให้ให้สิทธิพินัยกรรมอ่ะ ให้สิทธิพินัยกรรมมากกว่าสิทธิทะเบียนสมรสนะโว้ย จ้า ถ้ามีพินัยกรรมทะเบียนสมรสชิดซ้ายไปเลย อืม อ่า เพราะนั้นเขาเอาเขาเขียนไว้เนี่ยเจ้าของทรัพย์เนี่ยเขาเขียนอย่างนี้เงี้ย เห็นไหมเขียนไว้สิกลัวอะไรอ่ะ จะจะเอาเข้าเข้าพระศาสนาเท่าไหร่เอาให้ลูกหลานเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วทีนี้ปล่อยได้แล้วนะใช้ปัญญาแบบนี้แล้วเองก็เอามาใช้ใช้ในพระศาสนาใช้ในการเดินทางแห่งแดนพ้นทุกข์มีเท่าไหร่เราเอามาใช้เลย เอามาใช้เพื่อนช่วยเพื่อนร่วมโลกที่ข้ามฝั่งบางคนมันข้ามฝั่งกับเราอ่ะมันก็มันมีแต่ใจใจเป็นเป็นเป็นพลังอย่างแก่กล้าสามารถเด็ดเดี่ยว กล้าห้าวหาญแต่ทรัพย์มันแทบร่อยหรอมันยังมันยังกล้าข้ามข้ามฝั่งเลยอ่ะเออเออแล้วก็มาช่วยพวกเพื่อนอย่างนี้สิเฮ้ยมีแต่มีผู้ข้ามฝั่งเยอะๆมีนักรบให้ผู้เจ้าเยอะๆมันมันไม่รู้ไม่ธรรมดานะมาช่วยเผยแผ่ธรรมะพระพุทธเจ้ามาช่วยสอนมาช่วยแบ่งปันคำสอนพระพุทธเจ้าก็เราก็ต้องช่วยกันเพราะว่าพระพุทธเจ้าไม่ได้มาช่วยไม่ได้ไม่ได้แล้วมีแต่มีแต่มีแต่ตำราสอนไว้อะเออตำราก็พูดไม่ได้อะเออเราก็ต้องไปศึกษามาเอออ่าตำราก็คือตำราต้องมาเป็นภาวนาอยู่ดีภาวนาก็แปลว่ามาทำชี้แจงให้เห็นว่าของสิ่งนี้ไม่เที่ยงไม่มีอะไรเที่ยงหมดเลยตัวมันก็ไม่เที่ยงนะ แล้วก็สมบัติสมบัติก็ไม่เที่ยงถึงเองมีอายุยืนขนาดไหนบางทีถ้าเองดวงไม่พอวาสนาเองไม่พอไอ้ของที่เองห่วงนั้นมันก็แปรสภาพได้นะโว้ยทำไมมึงเอาไปขายไงมึงจนไงมึงอยู่มึงจนไงเนี่ยก็แค่นั้นแหละ ย้ายที่อยู่ได้นะโว้ย เดี๋ยวนะที่ดินน่ะขนาดย้ายไม่ได้ยังย้ายได้เลยย้ายไงก็มึงเอาไปขายไงย้ายคนมาเอามาเป็นเป็นเจ้าของไง มันของย้ายไม่ได้ยังย้ายได้เลยย้ายเจ้าของ นับภาษาอะไรของที่ซุกซุกซ่อนซ่อนของราคามันจะย้ายไม่ได้บ่ เนี่ยเมื่อกี้แม่บอกให้เขียนพินัยกรรมนั่นแหละ จบเลยหายห่วงเลยนี่ของข้างนอกนี่วางแบบนี้แหละ วางแผนวางปล่อยวางจ้ะ อืมแล้วก็สอนมันอย่างนั้นมันมันก็ มันไม่มันไม่หดแล้วมันไม่กลัวก็ให้มันรู้ไปทีนี้ อ่า มึงมึงตายแน่นอนถ้ามึงไม่ตายสิมึงอ้าวมึงไม่วางก็ได้แต่มึงไม่ตายมึงไม่ปฏิบัติก็ได้ถ้ามึงไม่ตายมันไม่เป็นอย่างนั้น แล้วถ้ามึงไม่เกิดเป็นไปไม่ได้อีก แล้วมึงเกิดมามึงไม่ใช่มึงจะเสวยสุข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 มึงเสวยสองอย่างโว้ยสุขทุกข์สุขทุกข์สุขทุกข์ปัญหาทางร่างกายทั้งสุขสุขร่างกายทุกร่างกายสุขจิตใจทุกจิตใจอยู่แค่นี้แหละทุกทั้งจิตทั้งใจทุกแล้วก็ทุกทุกทั้งกายทั้งจิต คู่กันอยู่อย่างนี้แหละ โลกมนุษย์ขึ้นชื่อว่ามีชีวิต ในโลกใบนี้ สุขทุกข์สุขทุกข์มนุษย์นี่แหละ ที่ที่ให้ให้ ปัญหาที่สุดน่ะปัญหามหาศาลน่ะเออพอก็เพราะในปัญหา ก็ใจธรรมชาติน่ะเออใจธรรมชาติใจเบียดเบียนน่ะใจ ยึดมั่นถือมั่นใจนั่นแหละแม้กระทั่งผลของการให้ทานน่ะอืมให้ทานก็เออมันให้ทานไปแล้วทำบุญไปแล้วร่วมมือไปแล้วสงเคราะห์ไปแล้วเอ่ออะไรอ่ะ บริจาคไปแล้วทำนองเนี้ยเออ ก็ก็ต้องทำใจว่าโอ้ ถึงว่า อนาคต มันก็ มันจะเกิดขึ้นมันในทางไม่ดีอย่างเงี้ยในทางไม่ดีคนที่รับไปมันก็รับกรรมไปเองนะ นี่นี่รับกรรมไปเองรับกรรมแน่ๆนอนๆไม่ต้องห่วงเลยไม่มีอะไรไม่ได้รับกรรม เพราะประเทศนี้ประเทศพระพุทธเจ้า ไม่ใช่มาอาศัยประเทศท่านหาทรัพย์ อืมช่วยชาติช่วยบ้านเมืองช่วยประเทศช่วยปกป้องช่วยรักษาแต่ผลประโยชน์อ่าเองได้รับแน่ๆเลยเพราะน้องนี่ไม่ต้องกลัวหรอก บริจาคมันถ้าบริจาคเต็มใจช่วยเต็มใจรักษาประเทศชาติเต็มใจเต็มใจเต็มใจบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์ใจโอ้โหมหาบุญเลยแต่ทีนี้มันเต็มใจแค่ไหนมัน แม้กระทั่งมีใจแค่ เต็มใจเต็มใจนะเต็มใจอยู่แต่ก็อยากมีหน้ามีตาอยากมีชื่อมีเสียงไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่ จ้ะเอาเต็มใจพร้อมแล้วแหละสละแล้วแหละแต่ก็ยังอยากมีอยากตัวอยากอยู่ตัวหนึ่งหน่อยๆโอ้อยากอยากอยากประกาศ อยากประกาศอยากให้โลกรู้อยากให้คนรับรู้อยากเอออยากสื่อให้คนเข้าใจอยากตัวนี้ยังยังยังถูกบั่นทอนเลย ขนาดแค่ไม่ได้เต็มใจแล้วนะเอาไปเถอะ เพื่อช่วยชาติแต่ยังมีตัวอยากนี้ยังไม่ได้เลยค่ะมันละเอียดขนาดนั้นนะจะบอกให้การให้ที่จะเป็นมหากุศลเป็นมหาเป็นมหาบุญเป็นความบริสุทธิ์นะ ให้ไปแล้วยังมีแค่อยากเด่นอยากอยากโชว์หน้าอยากจะอมอยากจะมีหน้ามีตาอยากมีชื่อเสียงอ่ะ ไม่เป็นไร แค่อยากมีชื่อชื่อเสียงก็ก็ด่างแล้ว มันไม่ธรรมดานะจ้า อันนี้เขาพูดตัวอย่างยกตัวอย่างให้ฟังเฉยๆหรอกลุกลามไปเพราะว่าโลกของจิต ที่มันเป็นธรรมชาติมันมันทำร้ายมนุษย์ทั้งโลกเขาไม่ผิดทั้งนั้นแหละ อืม คนอยากก็ไม่ผิดอืมคนรับบริจาคก็ไม่ผิดคนดำเนินก็หวังมีผลประโยชน์ก็ไม่ผิดก็อะไรก็กิเลสมันเป็นอย่างนั้นน่ะธรรมชาติเป็นอย่างนั้นน่ะมัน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 หาผลประโยชน์อ่ะบนบนงานน่ะอืมอืมมันก็คิดว่าเออก็ทำทำงานแรกแล้วไงแต่ทำงานแรกมันบริสุทธิ์ไหมล่ะแค่นั้นล่ะ อ่ะถ้าบริสุทธิ์แชร์เลยแชร์เลยนี่รับมาเท่านี้เท่านี้เท่านี้อืมแล้วรายจ่ายเท่านี้เท่านี้นี้อืมแล้วก็เหลือเท่านี้เท่านี้จบเลยไม่มีปัญหา ไม่ต้องใครมานั่งซักกู นี่ถ้าโลกถ้าโลกปัจจุบันถ้าเพราะอะไรอย่าลืมนะกู้ประเทศชาติบ้านเมืองรักษาประเทศบ้านเมืองปกป้องบ้านเมืองโดยเฉพาะบ้านเมืองประเทศไทยประเทศไทยไม่ใช่ประเทศธรรมดานะโว้ยประเทศไทยประเทศของพระพุทธเจ้านะแล้วลูกหลานเอ้ย ประเทศของพระพุทธเจ้านะ ฮ่าเท่ากับรักษาพุทธเจ้านะต้องรักษาสมบัติพุทธเจ้านะ เพราะฉะนั้นบริจาคไปแล้วแล้วก็แค่อยากมีหน้าหน่อยอยากมีชื่อเสียงหน่อยก็อย่าไม่ต้องมาอยากมันละลูกหลานเอ้ยเออมันมันมันไม่ได้เต็มเต็มมารมันแย่ง อย่าให้มันแย่งเลยลูก จ้าผู้ผู้ทำก็อย่างที่ว่าย้อนมาพูดนะเพราะบ้านเมืองนี้เป็นบ้านเมืองของพระศาสนาพระมหาราชทุกพระองค์เอ่ยปากแล้ว เอ่ยปากแล้วว่าถวายให้อยู่คู่พระศาสนาให้ครบห้าพันปีแล้วแต่ละพระองค์พระองค์ก็เป็นพุทธมามกะรักษาศีลถือศีล ทรง ปฏิบัติต่อต่อพระพุทธศาสนาในในระบบ พิธีการของพระพุทธศาสนาหมดเลยอ่ะ เออกี่พระองค์กี่พระองค์อ่ะ แล้วก็แล้วก็บวชอ่ะบวชทุกพระองค์พระองค์อ่ะเออประการที่ที่ที่สองท่านก็บวชนะเออดูสมั่ง อืมประการที่สี่ก็บวชอย่างเงี้ย อืมบวชจนพระมเหสีศรัทธาจนจนตั้ง อ่าแม่ชีขึ้นมาอยู่สถาบันแม่ชีไทยเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าเพราะว่ารัชกาลที่สี่ท่านท่านบวชอ่ะ แต่ตอนที่สี่ที่สองก็ไม่รู้ว่าไปสืบเอาจ้ะไม่แน่ใจเหมือนกันแหละมันมันภาษาจำแล้วก็พูดให้หลานฟังรัวๆๆๆเพราะฉะนั้นประเทศนี้อย่าอย่าแหยม ใครทำดีก็ได้ดีจริงๆแผ่นดินไทยนะโว้ย ไม่ใช่ไทยเนี่ย ศาสนาพุทธเคารพจริงๆบูชาจริงๆถ้าใครทำก็เท่ากับดูดูสมบัติให้กับพระพุทธเจ้า ดูแผ่นดินให้ถวายพระพุทธเจ้ารักษาสมบัติพระเจ้าไว้ให้ถวายพระเจ้าค่อยอยู่ครบห้าพันปี อ่า เราก็รักษาเออตกลงผู้ที่ถามว่าบางยังไงสมบัตินะ มันมันมหาศาลเสียดายโว้ยเออก็บอกว่าแลกกับชีวิตโว้ย เออแลกกับธรรมโว้ย เออ แล้วอีกอย่างแรกกับว่า ถ้าเองไม่ไม่วางเองไม่เองก็ไปไม่ได้แล้วโว้ยแค่นั้นแหละลูกหลาน หนูนี้พูดไม่เพราะนะ เจ๊แจ้พูดไม่เพราะต้องอภัยให้ด้วยนะลูกหลาน มันโมโหมันโมโหกิเลส <laughs> มันโมโหกิเลสมากๆเลยค่ะเออกิเลสนี่มันเก่งจริงน้ำมันมันเก่งจริงธรรมชาติมันเก่งจริงๆอุ้ยลูกหลานมันปัญญาเลิศล้ำจนจนได้เป็นเจ้าใดใจโตเป็นเจ้าเจ้าขุนมูลนายจนเป็นใหญ่เป็นโตเป็นสำเร็จด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ว้าว ปัญญาขนาดนี้ก็ยังมาเสียรู้แค่ธรรมชาตินี่แหละไอ้ธรรมชาติไม่มีตัวมีตนนี่แหละบ้า ธรรมชาติมันอยู่ที่ตัวเราแท้ๆเสียรู้มันทำตามมันให้มันพากดขี่จิตดวงเดียวนี่หมุนเวียนในโลกสมมุติเนี่ยเอ้ยธรรมชาติมันแค่ พลิกใจเท่านั้นแหละอืมมันแค่แฝงอยู่ในใจเราเท่านั้นแหละ เออเออที่อย่างยากๆแทบตายเรียนตั้งแต่เล็กจนโตจนเขาก็จะได้เป็นด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ไอ้นี่แค่พลิกใจเท่านั้นแหละกลับใจเท่านั้นแหละกิ๊กใจเดียวกิ๊กเดียว จ้ะ ก็ก็จบแล้วมันก็มันก็หน้าหงายแล้วไอ้ธรรมชาติเนี่ยแต่ทำไมให้มันข่มเหงจังอ่ะ ข่มเหงอ่ะ ฝ่ายที่เราอยากจะอยากจะออกจากโลกสมมุตินะเออก็ดีนะถ้าไม่มีพระพุทธองค์มาบอกเราจะรู้จักวิธีจัดการกับมันไหมล่ะไอ้ธรรมชาติเนี่ย เนี่ยเรามีวิธีจัดการกับมันก็เพราะว่าพระพุทธองค์มาอุบัติขึ้นในโลกอ่ะ ว้ายเหนื่อยเอวังเอวังนะลูกนะ
กราบสาธุพระอาจารย์แม่